สวัสดีครับ แฟนเพจ KTBST ทุกท่านนะครับ ก็เรากลับมาพบกันอีกครั้งนะครับสำหรับ Monthly Asset Allocation นะครับ เป็นเรื่องที่น่าแปลกใจนะครับ ครั้งที่แล้วที่เราจบคลิปไปเนี่ยก็ตัว S&P 500 อยู่ประมาณ 3,100 จุดพอดีนะครับ จวบจนเมื่อวานนะครับ วันพุธนะฮะที่1นะครับกรกฎาคม ก็ปิดที่ประมาณ 3,100 พอดีเป๊ะเลย นั่นแปลว่าในเดือนหนึ่งเนี่ยตลาดเนี่ยแกว่งตัวเป็น sideway แล้วก็กลับมาปิดอยู่ที่เดิมนะฮะ ซึ่งถ้าเราไปดูต่อนะครับ ถามว่าใน 1 เดือนที่ผ่านมาเราเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ คือถ้าเราดูจริงๆตลาด correction ลงไปนะครับ ทั่วโลกเนี่ยจากเรื่องของ second wave COVID-19 นะฮะ หลักๆเนี่ยถ้าเราไปดูจริงๆถามว่าใครเป็นผู้ที่ติดเชื้อต่อวันสูงสุดนะครับ คือสหรัฐอเมริกานะครับ ซึ่งกลับมาติดอีกแล้วนะฮะ ไอ้ตัวนี้ก็คือเป็นไปตามที่เรามองกันไว้นะฮะ ทีนี้ เมื่อเช้านะครับ ก็ไปดูกันต่อทางจีนเริ่มมีการประกาศเพิ่มเติมนะครับว่า จะขยายเวลาการกักตัวผู้ต้องสงสัยว่าติดเชื้อเนี่ยจาก 14 วันเป็น 28 วันนะครับ ตัวเลขนี้มันบอกอะไรเรานะครับ เรื่องแรกที่มันบอกก็คือถ้าเราจำมันได้นะฮะคือสายพันธุ์ของโควิด -19 เนี่ยมี 2 สายพันธุ์คือสายพันธุ์ S และสายพันธุ์ L นะครับ ซึ่งสายพันธุ์ S เนี่ยมันจะคิดเป็น 30% ของคนป่วยในจีนทั้งหมดนะครับ แล้วมีการแสดงอาการที่ช้ากว่านะครับ ในขณะที่ติดกันทั้งโลกแล้วติดกันทั่วไปเนี่ยคือสายพันธุ์ L นะครับ ซึ่งตัวนี้มี 70% ของผู้ป่วยทั้งโลกนะฮะ อาการนี้จะแย่อาการออกเร็ว กักตัว 14 วันนี้เห็นเลยว่าคนนี้ป่วยนะครับ ทีนี้ถามว่าไอ้ตัวที่เขากำลังกังวลและกักตัวจาก 14 เป็น 28 วันเนี่ยคือตัวไหนก็คือตัว S นะครับ ซึ่งมีอาการป่วยที่ช้ากว่านะครับ แล้วพบว่าคนป่วยในจีนนะฮะในแถวปักกิ่งเนี่ยมักเป็นคนที่ทำงานอยู่บริเวณตลาดและโรงฆ่าสัตว์นะครับ ซึ่งเคสเนี้ยคล้ายกับเคสของยุโรปนะฮะที่เยอรมันมีโรงฆ่าสัตว์เหมือนกันนะครับ แล้วก็มีการติดขึ้นมานะฮะ ทางจีนรับมือค่อนข้างเร็วนะครับ ตัวเยอรมันก็รับมือค่อนข้างเร็วเหมือนกัน ที่น่าเป็นห่วงคงจะเป็นสหรัฐอเมริกาที่ปัจจุบันเนี่ยการทำ social distancing ไม่เกิดนะครับ คนที่มีความรู้มากนะครับ อย่างคุณดรฟาวซี่นะที่รับผิดชอบเรื่องของการระบาดในตัวของอเมริกาเนี่ยก็เริ่มออกมาพูดนะครับว่า ถ้าสถานการณ์รุนแรงมากขึ้นเนี่ยผู้ป่วยต่อวันอาจจะขึ้นไปถึง 100,000 รายเลยนะฮะอันนี้ก็คือเป็นปัจจัยลบที่มันเกิดขึ้นนะฮะแล้วก็ปัจจุบันนี้ยังไม่จบดีนะครับ ซึ่งเราคิดว่าถ้าดูจากตัวเลขนะฮะก็คงจะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ คงจะเริ่มไปเห็นตัวเลขพีคเนี่ยประมาณสักต้นเดือนสิงหาคมนะฮะ ส่วนตัวอื่นๆนะครับถามว่าวันนี้ตลาดหุ้นเนี่ย 3,100 จุดเนี่ยแน่นอนว่าของตัว S&P 500 เนี่ยมันไม่ได้เปลี่ยนไปจากเดิมแน่นอนว่าเราก็ยังสรุปอยู่นะครับว่ามันแพงอยู่นะฮะ แต่ถามว่ามีอะไรอื่นๆเพิ่มเติมไหมนะครับก็ล่าสุดนะครับนอกจากเรื่องของ valuation ที่แพงแล้วเนี่ยเรื่องของไวรัสเอ่ยนะฮะ ประเทศจีนเพิ่งประกาศนะครับนโยบายใหม่นะครับซึ่งเรียกว่าเป็นช็อกโลกเหมือนกันนะครับก็คือกดดันในตัวของฮ่องกงนะครับพรก.ตัวใหม่ที่เขาประกาศขึ้นมาเนี่ยนะฮะพบว่าทำให้ตัวสหรัฐเนี่ยเริ่มจะเล่นเกมการเมืองระหว่างประเทศกลับมากดดันตัวจีนอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าการละเมิดกฎหมายใหม่ที่จีนตราหรือร่างขึ้นมาเนี่ยจะทำให้ใครก็ตามนะครับที่อยู่ในแผ่นดินจีนทั้งหมดฮ่องกงไต้หวันนะครับแล้วทำผิดกฎปุ๊บเขาสามารถควบคุมตัวได้ทันทีนะครับตัวนี้สหรัฐอเมริกาเราคิดว่าคงไม่ปล่อยไว้นะครับน่าจะเริ่มมีการ เข้ามาเล่นงานในตัวของจีนมากขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ sanction นะครับหรือการออกกฎหมายระหว่างประเทศนะฮะ ทีนี้เดือนกรกฎาคมนะครับเป็นเดือนที่เราต้องระวังนอกจากโควิด -19 แล้วยังเป็นเรื่องของการประกาศผลประกอบการนะฮะซึ่งกลุ่มแรกเนี่ยถามว่าเราคาดหวังอะไรได้บ้างนะฮะถ้าเราดูจริงๆแล้วตลาดสินทรัพย์เนี่ยมันขึ้นไปเรื่อยๆนะครับแต่ว่าถ้าเราไปดูในเนื้อในของมันเนี่ยใน S&P 500 เนี่ยมีบาง sector ที่ขึ้นและบาง sector ที่ลงมากนะครับใช้คำว่าไม่ฟื้นตัวเลยนะครับ เราไปลองดูข้อเท็จจริงดีกว่านะครับจากของ FactSet นะครับที่เขามีการทำการวิเคราะห์ออกมาว่า S&P 500 เนี่ยสรุปแล้วมันมองกันยังไงนะฮะในไตรมาสที่2นะครับเราเท้าความก่อนว่า earning ประมาณการนักวิเคราะห์ก็จะทำมาใช่ไหมฮะในช่วงเดือนมีนาคมเนี่ยจนถึงปัจจุบันนะครับถึงเดือนมิถุนายนเนี่ยเราพบว่ามีการ downgrade earning นะครับไปราวๆสักประมาณ 13% นะครับซึ่งพอ downgrade ไปแล้วเนี่ยนั่นแปลว่าโดยหลักการแล้วหุ้นต้องลงใช่ไหมฮะซึ่งเพราะว่าหุ้นที่โดน downgrade เนี่ยเป็นกลุ่ม โรงแรมนะครับกลุ่มรถยนต์พวก automotive นะครับแล้วก็กลุ่ม transportation ในอเมริกาโดน downgrade เยอะมากนะฮะซึ่งตัวที่โดนอัปเกรดมีอะไรบ้างนะครับก็มีพวก tech นะครับและ healthcare ซึ่งเราได้ comment ไปแล้วในช่วงก่อนหน้านี้นะครับ ทีนี้ข้อน่าสังเกตก็คือแน่นอนว่าทุกคนหรือแม้กระทั่ง KTBST ก็ตามนะฮะเรามองกันว่า quarter ที่2เนี่ยตัวเลขผลประกอบการและ GDP น่าจะต่ำสุดของปีนะฮะทีนี้เราต้องติดตามอะไรนะฮะคือต่ำสุดแล้วเนี่ยซื้อได้หรือยังนะครับ สิ่งหนึ่งที่ต้องติดตามอันแรกนะครับคือเราต้องไปดูว่าผู้บริหารในตัวของสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขาจะมีการมาบอกใบ้ไหมว่า earning เขาจะโตมาทิศทางไหนหรือเราเรียกกันว่า guidance นะครับซึ่งปกติแล้วเนี่ย ถ้าภาวะเศรษฐกิจปกตินะฮะเขาจะ guidance แค่ปีละ1ครั้งนะครับแต่กลายเป็นว่าปี 2020 ที่ผ่านมาเนี่ยฮะเป็นช่วงที่มีการ guidance น้อยที่สุดในประวัติศาสตร์นะครับเรียกว่า106บริษัทเนี่ยเขา guidance แค่ประมาณสัก 30-40 บริษัทเท่านั้นเองนะครับนั่นแปลว่า ผู้บริหารก็ไม่แน่ใจนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยบริษัทตัวเองกำลังจะไปในทิศทางไหนนะครับผมจึงอยากให้จับตามอง guidance ของไตรมาส 2 ให้ดีตอนที่ประกาศงบนะครับไม่ว่าจะออกมาดีหรือจะไม่ดีนะครับการมี guidance เนี่ยมันแปลว่า uncertainty หรือว่าความเสี่ยงที่ ไม่เป็นระบบเนี่ยข้างนอกเนี่ยมันลดลงนะครับ อีกเรื่องหนึ่งก็คือถามว่าอย่างนี้ Tech กับ Healthcare ที่เราเคยได้คอมเมนต์ไปเนี่ยมันยังไปต่อได้หรือเปล่านะครับแน่นอนว่าตอนนี้ถ้าเราไปดูจริง Market Cap ของ S&P 500 เนี่ยเป็น Tech อยู่ประมาณสัก 27% นะครับเป็น Healthcare อยู่ประมาณสัก 15% ถ้า2 sector นี้ไม่ไปต่อแน่นอนว่า S&P 500 ไม่ไปแน่นอนนะครับซึ่ง ปัจจุบันนะครับพวก tech เนี่ยก็ขึ้นมาค่อนข้างสูงแล้วเราคิดว่าตอนที่รายงานผลประกอบการออกมาเนี่ยไม่ว่าจะดีกว่าคาดหรือแย่กว่าคาดเนี่ยอาจจะมี correction ได้ในระยะสั้นนะครับซึ่งการ correction ครั้งนี้ยังมองว่าเป็นโอกาสในการลงทุนมากกว่าที่จะขายทิ้งไปทั้งหมดนะครับเพราะว่าถ้าไปดู net profit margin ทั้งหมดเนี่ยหุ้นจะขึ้นได้นอกจาก EPS ต้องโตกำไรต้องโตแล้วยังมีเรื่องนึงก็คือ net profit margin หรือว่าอัตราส่วนกำไรสุทธินะครับแปลว่าคุณขายของ100ถ้ากำไรสุทธิเนี่ย 20% แปลว่าคุณขายของ100คุณได้20 บาทนะฮะ ตอนนี้เนี่ย net profit margin sector เดียวนะครับที่ไม่โตแล้วก็ไม่หดด้วยเนี่ยก็คือ tech นะครับซึ่งมันจะอยู่ประมาณสัก 10-15% เป็นอย่างน้อยนะครับแต่ว่าสูงสุดเนี่ยประมาณ 20 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับซึ่ง ตัวนี้เนี่ยมันก็สามารถสร้าง wealth ให้กับนักลงทุนที่ลงใน sector พวกนี้ได้นะครับ ส่วนตัวเรื่องของ net profit margin sector อื่นอย่าง cyclical sector จะฟื้นตัวไหมนะครับผมคิดว่าในแง่ของการฟื้นตัวเนี่ยคงจะเป็นในช่วงครึ่งปีหลังประมาณไตรมาส 3เป็นต้นไปถึงไตรมาส 4นะครับปลายๆเลยนะฮะเพราะว่าพวก cyclical sector อย่างโรงแรมนะครับหรือว่า สายการบินนะครับหรือว่ากระทั่ง automotive ก็ตามเนี่ยพวกนี้จะกลับมาได้ก็ต่อเมื่อเศรษฐกิจโลกเนี่ยมันเริ่มมีการเปิดประเทศนะครับถ้าไม่มีการเปิดประเทศ net profit margin พวกนี้ไม่ขึ้นแน่นอนนะครับ สำหรับในส่วนของ asset allocation นะครับเราก็ยังคงสัดส่วนนะครับในตัวของหุ้นเนี่ย 15-25% เดิมนะครับเน้นในการลงทุนใน sector play ตัวในเรื่องของพวก tech อยู่เหมือนเดิมนะครับหลักๆเนี่ยถามว่าทำไมไม่เพิ่มสัดส่วนหุ้นนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกไปก็คือก่อนหน้านี้เราคุยกันมันอยู่ที่ 3,100 ปัจจุบันก็ยังอยู่ที่ 3,100 ประกอบกับ fundamental เนี่ยไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนนะครับส่วนเรื่องที่2 fixed income เราก็ยังถืออยู่ประมาณ 65-70% นะครับตัวนี้ก็คือเอาไว้ลด downside ของ portfolio นะฮะตัวสุดท้ายนะครับ alternative asset เราถือไว้ที่ 5% นะครับปัจจุบันทองคำนะครับก็ขึ้นมาถึงประมาณ 1,800 เหรียญแล้วทีนี้คำถามก็คืออุ๊ยมันจะไปต่อไหมนะครับอย่างเดิมนะครับเรายังเชื่อว่าการอัดฉีด QE ของเฟดเนี่ยมันน่าจะทำให้ทองคำเนี่ยปรับตัวขึ้นสู่จุดสูงสุดใหม่นะครับ 1,800 เนี่ยมันก็คงเป็นแค่เป้าแรกนะครับแล้วถามว่ามันจะไปต่อไหมผมคิดว่าในแง่ของเทคนิคเนี่ยมันก็คงต้องสร้างฐานอยู่แถวๆ 1,800 ก่อนเพื่อเป็นแนวรับหลักนะครับก่อนที่มันจะไปต่อได้ ส่วนตัวสุดท้ายนะครับคือ Money Market หรือ Liquidity ในพอร์ตเนี่ยนักลงทุนควรจะมี 5-10% นะครับเพื่อเอาไว้เก็บในกรณีที่หุ้นมีการ correction นะครับเราจะได้เอาเงินตรงนี้ไว้ลงทุนนะครับโดยภาพรวมนะครับเราก็ยังคิดว่าการถือพอร์ตที่มันเป็น conservative หน่อยเนี่ยณปัจจุบันเนี่ยไม่ใช่เรื่องเลวร้ายอะไรนะครับเพราะว่าจังหวะในการซื้อเนี่ยในตอนที่เศรษฐกิจมัน recession เนี่ยมันมีจังหวะให้คุณเลือกซื้ออีกเยอะนะครับแต่ว่า ถ้าคุณติดตอนนี้หุ้นมันขึ้นมาแพงๆแล้วคุณจะไปขายแพงกว่าผมคิดว่าเราต้องใช้ระยะเวลาค่อนข้างนานกว่าพอร์ตมันจะเริ่มมีการ recovery กลับมานะครับดังนั้นเนี่ยก็คิดว่าการลงทุนตอนนี้ก็อาจจะต้องอยู่ในช่วงของการระมัดระวังนะครับเสพสื่อก็ต้องระวังด้วยนะฮะแล้วก็สิ่งที่ต้องติดตามเป็นหลักในเดือนนี้คือเรื่องของงบนะครับถ้างบออกมาดีทุกอย่างมันจะดีเองในอนาคตนะครับ ก็สำหรับนักลงทุนท่านใดนะครับที่มีข้อสงสัยนะครับหรือว่าแล้วมันจะฟื้นไหมหรือจะมีการปรับวิวหรือเปล่านะครับสามารถติดต่อเข้ามาทาง Facebook ของ KTBST ทาง Inbox ก็ได้นะครับหรือว่าโทรติดต่อมาเบอร์โทรที่ขึ้นมาข้างล่างก็ได้นะฮะ โดยภาพรวมนะครับเราก็ยังหวังว่าให้ลงทุนกันอย่างมีความสุขแล้วก็มีความสนุกกับการลงทุนครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ